รู้จักกับโรคลัมปีสกินหรือยัง โรคลัมปีสกิน ปัจจุบันเกิดการระบาดในหลายพื้นที่ จึงจำเป็นต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังและควบคุม เนื่องจากโรคดังกล่าวส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ตลอดจนความเสียหายต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ โรคลัมปีสกินเป็นโรคติดเชื้อไวรัส LSD สามารถเจริญเติบโตก่อโรคตามอวัยวะต่างๆ ที่มีเซลล์เยื่อบุ ซึ่งจัดเป็นโรคประจำถิ่นในประเทศแถบแอฟริกา โรคนี้พบในโคและกระบือ อาการของโรค สัตว์มีอาการซึม มีไข้ ซูบผอม เยื่อจมูกอักเสบ เยื่อตาขาวอักเสบ มีปริมาณน้ำลายมากกว่าปกติ ต่อมน้ำเหลืองบวมโต เกิดตุ่มเนื้อบนผิวหนังขนาด 2-5 เซนติเมตร ขึ้นอยู่ทั่วทั้งร่างกาย แต่จะพบมากที่บริเวณคอ หัว เต้านม ถุงอัณฑะ และหว่างขา จะตกสะเก็ดและเป็นแผลหลุม ในโคนมอาจจะพบน้ำนมลด การแพร่ระบาดสู่โคและกระบือ โดยการได้รับเชื้อผ่านทางการนำเข้า เคลื่อนย้ายสัตว์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ตลอดจนแมลงพาหะ เช่น เห็บ แมลงวันดูดเลือด และยุง โรคชนิดนี้ไม่ติดต่อสู่คนและสัตว์ชนิดอื่น การป้องกันโดยการกำจัดแมลงพาหะนำโรค ด้วยการใช้สารเคมีกำจัดแมลงแบบฉีด แบบราดหลัง หรือแบบฉีดพ่น สำหรับสัตว์ทุกตัวในฝูง ปรับภูมิทัศน์โดยรอบฟาร์มให้โปร่งโล่ง ไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงพาหะ กำจัดแมลงเพาะพันธุ์ยุง กำจัดมูลสัตว์ออกจากฟาร์มเป็นประจำ หรือใช้ผ้าใบคลุมเพื่อป้องกันแมลงวางไข่ กางมุ้งให้แก่สัตว์เพื่อป้องกันแมลงดูดเลือด และการฉีดวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกิน ทั้งนี้หากเกษตรกรพบโคกระบือป่วยและแสดงอาการผิดปกติ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ทันที เพื่อดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคให้เร็วที่สุด